ก็ดูกันไปเพลินๆเลยสิจ้าทุกคนมันมีอีกเยอะมากอีกหลายช็อตแต่บุ๋มพยายามจะลงให้ทุกคนดูเยอะๆมันมันน่ารักมากไม่อยากเก็บไว้คนเดียวอ่ะอืมไม่อยากเก็บไว้คนเดียวจะเก็บไว้ดูเองด้วยอะไรอย่างนี้คือแบบพยายามอยากลงให้โมเมนต์น่ารักน่ารักไม่อยากข้ามสักช็อตอะอยากลงให้ดูเยอะๆแบบขนาดเขาขายของกันนะ เขาขายของกันนะซุบซิบเก่งคือแบบ อืม ชอบอะ น่ารัก ขนาดแค่เนี้ยขนาดเขาแบบขายของกันนะเนี่ย ไม่มีอะไรขายของกันจ้ะ happy เฉย เรา happy เขาได้เงินเรามีความสุข <laughs> ได้บุญนะเนี่ยสองแสบ ได้ทุกอย่างเลยอืมพี่ๆมีความสุขน้องๆก็ได้เงินไป เอาสิ หนู เราเกื้อหนุนกันเราก็เกื้อหนุนเขาเขาเกื้อหนุนเรา เขาให้ความสุขเราเราก็แบบ นั่นแหละฉันรักเขาเขาน่ารักมากทุกคนผมจะหาช็อตพวกนี้ลงให้อีกไม่จะไม่จะเอาช็อตแหละ อยากให้เห็นเยอะๆน่ารักมาก ถึงมันจะผ่านไปแล้วก็จะเอามาลงให้ดูอีกจ้ะมันน่ารัก
อย่างเนี้ยอย่างเนี้ย
มะม่วง
ไม่ใช่
มะม่วง
เลมอนเลมอนเลมอน
เลมอน มีมีมะเฟืองด้วยนะ
มะเฟือง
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 อันนี้เลมอนฮะเลมอนเลมอนเลมอนก็หอมเลมอนอย่างนี้นะครับแล้วมีแล้วก็มี คำว่าฟินด้วยครับ
ตอนนี้ผู้โชคดีที่ได้ของรางวัลพิเศษไปทั้งหมดหกท่านด้วยกันแล้วนะคะจากเพจสองลายสอง
เหลือในไลน์ในไลน์เพิ่มนะคะ
มันเปิดเลยเลย
ยังเหลือผู้โชคดีสี่ท่านนะคะกดเข้ามากันเยอะนะคะนปหนึ่งนะคะสามร้อยหกสิบสามบาทเท่านั้นนะคะ
อ่ะพี่ปังโชว์รูปหน่อยอ่า
นี่จ้าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ
มะเฟืองมา
ใช้สบู่มะเฟืองอยู่หอมมากค่ะ
เขียวอันนี้อันนี้
มะขามป้อม
มะขามป้อมนะครับ
ใช่ค่ะมะขามป้อมใช่ใช่มะขามป้อมค่ะ
เฮ้ย
อ่าแล้วนี้อะไรครับคุณนุ๊กธนดล
อันนี้คืออ่า อ่าดอกไม้ผสมผสาน
คอลลาเจน mix soap milk soap
เป็นสบู่ผสมคอลลาเจนค่ะ
เอ้ยแต่
รอยด่างดำ
นุกชอบนี้ที่สุดเลย
อ่า
เป็นยังไงบ้างคะกลิ่น
เป็นน้ำนมเป็นกลิ่นน้ำนม
พี่พูดได้เหรอ
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะเมื่อกี้เขาบอก
อ่าอ่านอกจากหอมนอกจากหอมคุณนุ๊กธนดลสัมผัสได้คืออะไรบ้างครับ
ชอบ
ชอบอันดับแรกหอมอันดับที่สองชอบ
ใช่ครับ
อันดับที่สามนะครับ
คือสวย
สวย
โอ๊ยอึ้งเลย
อึ้งเลย
ชอบสองกลิ่นเนี้ย คิดว่า
เลือกสี่คนค่ะ
มันเหมาะกับตัวเอง
เดี๋ยวเลือก
ฟังสี่คน
ค่ะ
นะเออ
ตัวตัวนี้เราจะพาไปให้
ไม่แข็งโอ้โหมัน
อ๋อโอเค ตอนนี้ยังเหลือผู้โชคดีที่จะได้รับอีกสี่คนนะคะ ใครอยากเป็นผู้โชคดีนะคะทำการสั่งซื้อโอนเงินด้วยนะคะ สั่งซื้อได้เลยเนาะในไลน์ก็ได้ในเพจก็ได้นปหนึ่งค่ะ
อันนี้สำหรับคนที่เขาโอนเงินแล้วก็จะได้
ใช่ใช่ค่ะนปหนึ่งค่ะ
โอนเงินก่อนนะ
นปหนึ่งพิมพ์ได้เลยนะคะนปหนึ่งค่ะ
ในราคา สามร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วลุกไปมาทั้งนี้นปหนึ่งเท่านั้น สามร้อยหกสิบสาม บาท
พิมพ์รหัสเข้ามาครับ พิมพ์รหัสเข้ามา รหัส
หัวลงเหมา
เออ
หัวลงเหมา
พิมพ์รหัสเข้ามานปหนึ่งครับนปหนึ่ง
สามร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้นนะครับ ราคาโปรนี้จะเฉพาะในไลฟ์นี้ของนุกบ่ายเท่านั้นนะครับ
โอนแล้วค่ะในไลน์ขอบคุณค่ะนปหนึ่งขอบคุณค่ะ ตอนนี้ในเพจพิมพ์กันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เหลืออีกสี่คน
สี่รางวัลเท่านั้นนะคะ ถ้าไหนกดสั่งเราโอนได้เลยนะคะ จะได้รับของรางวัลพิเศษไป
ใช่ค่ะ
เหลืออีกสี่ท่านเท่านั้นค่ะ
เย้
ช่วยช่วยหน่อย
ฟังพี่คุยก่อน
มา
เดี๋ยวเหงายังไง
เหงา
เหงา
ในไลน์จิ้มเลยค่ะ อีกคนละอีกคนละสองค่ะมา
คนละสอง
ผมจิ้มเลยนะครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ในไลน์ค่ะ
อีกรอบหนึ่งเออ
โอเคแค่นี้ครับแค่นี้ชื่อคุณอะไรเอ่ยแคปให้หน่อย
ตุ้ยนุ้ย
คุณตุ้ย
คุณตุ้ยนุ้ยคุณตุ้ยนุ้ยอยู่ไหมเอ่ยแสดงตัวหน่อยนะคะ ว่าเป็นผู้โชคดีค่ะ คุณตุ้ยนุ้ย
คุณตุ้ยนุ้ยนะคะ
คุณตุ้ยนุ้ยนะครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
อ่ะ
ต่อไปท่านที่หกนะคะท่านที่หกค่ะ
สั่งในไลน์แล้วใครอยากได้สักใบนี้นะคะ ยังมีอยู่นะคะ
คนสั่งทางเดียวพอนะคะ อย่าอย่าสั่งอย่าสั่งออเดอร์ซ้ำนะ
อย่าสั่ง
บางคนสั่งในเพจด้วยสั่งในไลน์ด้วยค่ะ เอาแค่ทางเดียวพอ
อ๋อ
ทางเดียวพอ
คือจะสั่งคือสั่งทางเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
สั่งในไลน์ก็คือในไลน์ในเพจก็คือในเพจเลย
เพราะตอนนี้แอดมินสิบคนเดี๋ยวเขาตอบไม่
นะครับผม อ่าโอเคครับ
โอเคนปหนึ่งสั่งแล้วในไลน์ไปค่ะ
คุณ
คุณได้ ผมได้
คุณตุ้ยนุ้ย
ตุ้ยนุ้ยของผมเป็นคุณลูกว่าสี่ห้านะครับผม
คุณลูกว่า เย้ คุณลูกว่าค่ะ
ท่านที่หกค่ะ
แคปให้หน่อยนะคะโอเค
ลูกว่านั่นแหละ
คุณลูก